สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PINK LIGHT Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนท่อนอินโทรเพลง ไม่ให้เธอไปนะครับของวง POTATO นะครับ ซึ่งเป็นเพลงในตำนานกันเลยนะครับ เพลงนี้นะครับในท่อนอินโทรนะครับก็จะเล่น lick แบบ picking นะครับ จะเล่นเบสสลับกับเมโลดี้นะครับ ถ้าใครเคยฟังนะครับผม ก่อนอื่นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับตั้งสายกีตาร์มาตรฐานก่อนนะครับ ตั้ง standard นะครับเหมือนในต้นฉบับนะครับ สำหรับเพลงนี้นะครับจะอยู่ในคีย์ของ E minor นะครับ นะครับ E minor นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตเล่นให้ดูก่อนนะครับหนึ่งรอบนะครับ นะครับจะเล่นแบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันช้าๆเลยนะครับ คอร์ดแรกนะครับที่ใช้เล่นนะครับจะเป็นคอร์ด E minor นะครับ ก็จะเล่นเบสสลับนะครับเหมือนที่เห็นไปเมื่อกี้นะครับ สายหนึ่งนะครับจับที่ช่องที่3นะครับ ผมแนะนำให้ใช้นิ้วกลางนะครับจับนะครับ จับนิ้วเดียวเลยนะครับที่สาย1ช่อง3นะครับ ต่อไปนะครับดึงสาย6นะครับ กับสาย1นะครับขึ้นพร้อมกันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ดีดสาย2แล้วก็3แล้วก็1นะครับ ช้าๆนะครับ เล่นแค่นี้นะครับ ในฟอร์มของคอร์ด E minor นะครับคอร์ดแรกนะครับ ต่อไปนะครับ ย้ายนะครับจากสาย1นะครับช่องที่3นะครับย้ายมาจับช่องที่2นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับดึงสาย4ครับกับสาย1ขึ้นพร้อมกัน นะครับแล้วก็ เกาไปที่สาย2แล้วก็3แล้วก็1นะครับเราก็จะได้2คอร์ดแล้วนะครับต่อกันนะครับ เดี๋ยวลองเล่นรวมกันดูนะครับ นะครับ คอร์ดที่2ก็จะเป็นคอร์ด D นะครับ ต่อไปนะครับให้จับ จะเล่นอยู่ในฟอร์มของคอร์ด C นะครับ ผมจะบอกฟอร์มการจับเลยนะครับ สาย2นะครับใช้นิ้วนางนะครับจับที่ช่องที่3นะครับ สาย5ใช้นิ้วกลางนะครับจับที่ช่อง3เหมือนกันนะครับ จะจับสาย2กับ5นะครับช่องเดียวกันนะครับแบบนี้นะครับ นะครับแล้วก็จับแบบนี้ ต่อไปนะครับดึงสาย5กับสาย1ครับขึ้นพร้อมกัน นะครับ แล้วก็ดีดสาย3แล้วก็2แล้วก็1นะครับ เล่นรวมกันทั้งหมดนะครับตั้งแต่ต้นเลยนะครับก็จะเป็น นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ จะย้ายเบสนะครับมาเล่นใน ฟอร์มของคอร์ด B minor นะครับจะย้ายแค่สาย5นะครับย้ายมาจับที่ช่องที่2นะครับ ส่วนสาย2ก็จับอยู่เหมือนเดิมนะครับ ย้ายแค่สาย5แบบนี้นะครับ ลองเล่นมาตั้งแต่คอร์ด C ใหม่นะครับ ก็จะเป็น ถึงตรงนี้แล้วก็ย้ายเบสนะครับ ต่อไปนะครับดึงสาย5กับ2ขึ้นพร้อมกันนะครับ แล้วก็ดีดสาย3แล้วก็สาย1นะครับ เล่นรวมกันนะครับ นะครับจะได้แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตรงนี้จะเล่นเมโลดี้นะครับสาย3ช่องที่2ครับ นะครับแล้วก็สาย2สายเปล่า นะครับ ก็จะเป็น นะครับ ต่อไปนะครับดึงสาย2นะครับกับ สาย5นะครับขึ้นพร้อมกันนะครับ จังหวะที่ดึงนะครับ เราจะ hammer on ลงที่ สาย2ช่องที่1นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับดึง2กับ5นะครับพร้อมกัน แล้วก็ hammer on ลงที่สาย2ช่อง1จังหวะที่ดึงขึ้นพร้อมกันนะครับ ก็จะเป็น นะครับแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับดีดสาย3แล้วก็ดีดสาย4ช่องที่2นะครับผมจะใช้นิ้วกลางจับ นะครับ พอเล่น รวมกันนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ นะครับนิ้วกลางนะครับมาจับทีหลังนะครับหรือว่า เราจะจับไว้เลยก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัดนะครับหรือว่าบางคนจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับ จับลงพร้อมกัน2นิ้ว นิ้วกลางจับที่สาย4ช่องที่2ไว้เลยก็ได้นะครับแต่ว่าใครจะ hammer on มาก่อนค่อยมาจับทีหลังนะครับแบบนี้ ก็ได้นะครับหรือว่าจะจับไว้เลยแบบนี้ก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่ถนัดนะครับ เมื่อกี้นะครับเราถึงตรงนี้ ถึงสาย4ช่องที่2นะครับ ซึ่งฟอร์มที่เล่นไปเมื่อกี้นะครับจะเป็นฟอร์มของคอร์ด A minor นะครับ นะครับ เราก็จะ อยู่ในฟอร์มนี้นะครับ ต่อไปนะครับดีดสาย2ครับ ซึ่งสาย2นะครับเราจะจับอยู่ที่ช่องที่1อยู่นะครับ แล้วก็ดีดสาย2นะครับ ต่อไปนะครับจะเปลี่ยนไปเล่นฟอร์มของคอร์ด G นะครับ ก็ให้จับคอร์ด G ก่อนนะครับแบบนี้เลยแบบ ฟอร์มแบบ basic เลยนะครับแล้วก็ สาย1ครับปล่อยออกครับเป็นสายเปล่าไม่จับนะครับก็จะเหลือแค่2เส้นข้างบนนะครับ ถึงตรงนี้แล้วก็จับ G 2เส้น นะครับ ต่อไปนะครับดึงสาย6กับสาย2ครับขึ้นพร้อมกัน นะครับแล้วก็ดีดสาย3แล้วก็สาย1นะครับก็จะเป็น นะครับ ตามทันนะครับต่อไปนะครับ จะเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับเมโลดี้ สาย3ช่อง ที่2แล้วก็ดีดสาย2สายเปล่า นะครับ ต่อไปนะครับดึงสาย5กับ2ขึ้นพร้อมกันแล้วก็ hammer on นะครับจังหวะที่ดึงขึ้นพร้อมกัน hammer on ลงที่สาย2ช่องที่1นะครับ อาจจะเล่นเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับดีดสาย3สายเปล่า แล้วก็สาย4ช่องที่2นะครับ ใช้นิ้วกลางเหมือนเดิม นะ ก็จะเป็น นะครับเล่นเหมือนกันเลยนะครับกับเมื่อกี้ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้เราถึงตรงนี้นะครับ ถึงสาย4ช่องที่2นะครับในฟอร์ม A minor นะครับต่อไปนะครับเปลี่ยนไปจับฟอร์มคอร์ด G แบบ2เส้นเหมือนที่บอกนะครับสายหนึ่งก็ปล่อยออกนะครับ โทษทีนะครับเมื่อกี้นะครับให้ดีด สาย2ก่อนนะครับ ถึงสาย4ช่องที่2นะครับแล้วก็ดีดสาย2ครับช่องที่1ในฟอร์มที่เราจับนะครับ นะครับแล้วก็เปลี่ยนมาจับฟอร์มคอร์ด G นะครับ G แบบ2เส้นนะครับสาย1ปล่อยเป็นสายเปล่า แล้วก็ดึงสาย6กับสาย2ครับขึ้นพร้อมกัน นะครับ แล้วก็ดีดไปที่สาย3แล้วก็2แล้วก็1นะครับก็จะเป็น นะครับแล้วก็จะส่งเข้าท่อนร้องต่อไปนะครับเดี๋ยว ผมจะเล่นสาธิตให้ดูนะครับที่อธิบายมาทั้งหมดนะครับช้าๆนะครับ นะครับจะได้แบบนี้นะครับก็ จบนะครับการสำหรับการแนะนำท่อนอินโทรเพลงไม่ให้เธอไปนะครับ ก็เจอกันใหม่ครับในคลิปหน้านะครับจะมีอะไรดีๆมาฝากเราติดตามชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ